สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ A Level ปี 66 นะครับ โจทย์กำหนด U แทนเอกภพสัมพัทธ์ และ A กับ B เป็นสับเซตของ U โดยที่จำนวนสมาชิกของ U เท่ากับ 100 จำนวนสมาชิกของ A intersect B เท่ากับ 35 และจำนวนสมาชิกของ A complement intersect B complement เท่ากับ 9 ถ้าจำนวนสมาชิก A มากกว่าหรือเท่ากับ 61 แล้วจำนวนสมาชิก B ที่มากที่สุดที่เป็นไปได้เท่ากับเท่าใด ในที่นี้พี่แบงค์ขอวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ตามปกติก่อนละกัน ปรากฏว่าในที่นี้ มี A แล้วก็มี B ตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B Universe มี 100 ตัว A intersect B มี 35 A com intersect B com เนี่ย ถ้าหากว่าพี่แบงค์ดึง complement ออกตามกฎเดอมากองนะครับ กลายเป็น A union B แล้ว complement อย่าลืมดึงออกมาแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางนะครับ ดังนั้น A union B แล้ว complement ก็คือด้านนอก ตรงนี้คือ 9 ตัว แปลว่าเฉพาะข้างในตัวนี้มันคือ A union B เนี่ย มันคือ 100 ลบ 9 เท่ากับ 91 ตัว นี่คือ n ของ A union B ดังนั้นถ้าหากว่าพี่แบงค์มาตั้งสูตร NA union B เท่ากับ NA บวก NB ลบ NA intersect B ตัวนี้มี 91 ตัวนี้คือ NA ยังไม่รู้ว่าคือเท่าไหร่ ตัวนี้คือ NB แล้วลบกับ A intersect B คือ 35 ดังนั้นแปลว่า NA บวก NB มีค่าเท่ากับ 126 เวลา 2 ตัวบวกกันได้ค่า 126 ตัวนี้ ถ้าเราอยากได้ B มากๆ การบวกกันแล้วได้ค่าตัวเดิมเนี่ย แปลว่า A ต้องมีค่าน้อยๆป่ะครับ ถ้าตัวนี้มากอีกตัวหนึ่งก็ต้องน้อยเพื่อให้มันบวกได้ค่า 126 ตลอดเวลา ดังนั้นตอนนี้ NA ที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ เขาบอกว่า A มันมากกว่าเท่ากับ 61 แปลว่า min ของ A ก็เลยกลายเป็น 61 ตัวป่ะครับ ดังนั้นเอา 61 ลงมาแทนค่าก็จะได้ค่า B ที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยกลายเป็น 65 นะครับ อันนี้ก็คือ maximum ของ NB ดังนั้นค่ามากที่สุดที่เป็นไปได้ในข้อนี้ พี่แบงก์ก็เลยตอบ 65 ตัวนั่นเอง ก็ข้อนี้เป็นเรื่องของใช้สูตร A union B ธรรมดา แล้วก็วิเคราะห์ค่ามากสุดค่าน้อยสุดนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ